ตอนเครื่องเย็น อันนี้ขี่รถมาได้ 6-7 กิโล เครื่องฮ้อนละ ลายเพศโซ่ลาวลิ้นบ่มีเสียง เนี่ย ยามาฮ่าฟิน รุ่น ปี 2022 เนี่ย ขี่มาได้ 3,000 กว่าโลมได้ ชามคลัตช์ขยับได้เป็นมิลปลายแล้ว แรกเริ่มเลยนี่มันจะบ่ขยับเด็ดขาดเลยตัวนี้ เป็นแบบเป็นอย่างนี้ เนี่ยเดี๋ยวตั้งคลิปตั้งหลังจะอู้ให้ฟังว่าเวลา เร่งแล้วมันเป็นได้อะเร่งแล้วมันจะมีเสียง ตอนเราเร่งจากเกียร์หนึ่งขึ้นไป10ปลายเกือบ15อย่างอีกเสียงมันจะมาแล้วถ้าเกียร์สองนี่เราขึ้นไปสัก30นี่นะเสียงมันจะก้อกมา แล้วเกียร์สามขึ้นไปถึง20 30 40เนี่ย แล้วเสียงมันจะมาเลย มาจากตัวนี้ถึงสงสัยแล้วตอนนั้นถึงว่าแล้วว่าเสียงมันคาดหลังแน่นอนเลย หลักๆวันนี้เตมาจะมาเปลี่ยนตัวนี้ นี่นะเดี๋ยวพอคลิปตั้งหลังมัน อู้เล่นให้ฟังอู้เล่นมาได้นะ นี่รถยามาฮ่าฟินรุ่นปลายปี 2022 วิ่งตามบ้านออกแอลเนี่ย ใช้งานมาได้ 3,900 กว่าโลมได้ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องมา 2-3 เทื่อแล้วมันจะมีอาการที่ว่าเวลาเร่งหนักๆมันจะมีเสียงปกๆๆมันจะเสียงตังคลัตช์เนี่ยมันจะเสียงก้านนะ เพราะว่าตอนไปแอวดอยนี่นะเครื่องฮ้อนหนักๆสปริงคลัตช์มันล้า อย่างที่ว่านะตอนเครื่องฮ้อนนี่เวลาเราขึ้นดอยนะ ตีเกียร์หนึ่งจากตีนดอยหรือว่าไปอยู่กลางดอยก็จังมันจะออกอาการอื้อนะอื้อแล้วก็นี่เฮาเร่งนี่มันจะสะดุด บ่จะสะดุดน้ำมันนะ สะดุดเหมือนกับมัน พันอยู่กับตีอ่ะ แล้วก็มีเขาก็ผ่อนคันเร่งมันก็ผ่อนคันเร่งมันก็เสียดังอ้อยอ้อยแอมมันก็ค่อยๆไปได้อยู่เอาตีนยานขึ้นดอยนะ แล้วเวลา อัน เครื่องเย็นอย่างเขาออกจากบ้านนี่นะสี่แยกแม่กรเขาไปขึ้นวัดดอยเขาควายเขาวัดดอยเฮือปากกั้งกระจ่างแต่ระยะทางไปประมาณ 5-6 โลอย่างหรือว่า10 กว่าโลนี่เครื่องมันบ่ฮ้อนแต่เดี๋ยวนี้ขึ้นดอยได้ปกติ อย่างดอยเขาควายนี่เขาตั้งจากปากทางวัดขึ้น เกียร์หนึ่งขึ้นนี่นะเขาเร่งเกียร์สองเกียร์สองนี่ขึ้นได้เป็นกึ่งดอยเลย มันอาจจะบ่แห้งเหมือนรถสปาร์ค รถโซกันนั่น บ่แห้งเหมือนรถนั่นดีม แต่ก็ยังขึ้นเกียร์สองได้เป็นกึ่งดอยอยู่ แต่ถ้าว่าเครื่องฮ้อนนี่นะ สปริงคาดล่านี่มันจะมีอาการเร่งแล้วมันจะอืดกระตุก กันนี้ก็เลยมาเตะพอ นี่มันรถใหม่เตะก็อันก็ง่ายอยู่ ขั้นตอนการเตะนี่ บ่อยากให้คลิปมันยาว เราก็เลย จัดการ ไปก่อนเพราะว่าขั้นตอนเตะนี่มันง่ายๆอยู่แล้ว ก็นี่ สมมติว่าเรา เตะนี่ขั้นแรกก็ทายน้ำมันเครื่องออกก่อนทายน้ำมันเครื่องออกเสร็จก็อันตีย่ำมันเอาออกก่อน ตีย่ำเอาออกเสร็จก็ อัน น็อต ไอเสียที่อยู่อันปากต่อไอดีนี่นะสองอันนี้เอาออกก่อนเลย คลายน็อตออกก่อน แล้วเราก็มาคลายน็อตยึดต่อตัวนี้ กันนี้ก็เอาตีนยันไว้แล้วก็ก่อยคลายตัวนี้แล้วก็เอาออกมา เอาออกมาก็อย่างฝามันนี้ถ้าคิดว่ามันเกิกนะเอาฝานี้ออกก็ได้ แต่ชุดสีห้อมได้เอาออกนะเพราะมันถอดง่าย ถ้าตอนถอดนี่ก็ ใจ ค้อนไม้นะ ข้อตั้งลุ่มเบาๆนะข้อเบาๆเสร็จก็ ตั้งเพมันจะอ้าน้อยหนึ่งขยับเขาหันว่ามันเริ่มขยับเขาก็มางัดตั้งปลายไป ก็ ใจตัวเนี้ย สอดเข้าไปนะ แล้วก็นี่เอาไขควงหองให้มันมีจ่องงัด เข้าด้านนี้ ให้มันดันกับอันน็อตตัวนี้ พอมันขยับเสร็จก็ค่อยๆขยับออกมา ถ้ายังตะกอนตีรถสปาร์คนาโนนี่นะตัวนี้นี่มันชอบรุดออกมาแต่รุดออกมามันเป็นอย่างรุดออกมาเขาก็ใส่เข้าไปได้มันจะมีจ่อง ใส่จ่องแล้วก็เอาดึงสปริงขึ้นมาเกาะนี่ ก็มีอย่าง ตัวนี้ถ้าเตะมาเนี่ย มันจะขยับได้แต่ถ้าเตะออกมามันหลมโคโลกโคโลกห่างกันอย่างจะได้นี่ก็เริ่มเสียแล้ว ว่าแล้ว ขยับแต่เลย ตัวนี้ แสดงว่าถูกหวย เพราะว่าของแต่มันจะขยับบ่ได้เด็ดขาดมันต้องแน่นมันต้องแน่น เนี่ยเปิงกับเวลาเรา เข้าเกียร์หนึ่งหรือเกียร์อย่างก็จ้างเกียร์หนึ่งนี่เขาเร่งขึ้นได้สัก10 ปลายนี่นะ ความอันของห้องอย่างก็ เริ่มจะเร่งให้มันเร็วนี่นะมันจะมีเสียงก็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 เสียงที่ว่านั่นนะ นี่ละ เกียร์สองก็ถ้าเขาเร่งได้สัก20 ปลาย30นี่เสียงจะมาแล้ว เกียร์สามก็ขึ้น30 ปลายเกือบ40นี่มันเสียงนี่จะมาทันทีเลย นี่ ว่าแล้ว ถูกหวยแต่เลยแต่ก่อนเคยได้ยินอาจารย์วีรพลการช่างเพิ่นว่าอยู่ว่า1,000 กว่าโลอันนี้นี่ออกจากโรงงานก็ถึงมีเสียงแล้ว แต่ตอนนั้นบ่ได้คิดว่ามันจะเสียง่ายขนาดนี้ นี่ก็เดี๋ยวถ้าเราเตะออกมาก็เตะตามขั้นตอนในเรื่อง ตัวนี้อันคลัตช์หยังก็ใส่ง่ายอยู่เพราะว่าแผ่นลุ่มสุดนี่มันจะเป็นที่มีเสาเอาที่มีเสาใส่ไปก่อน แล้วก็นี่ แผ่นรองคลัตช์แผ่นเหล็กนั่นนะ ก็ใส่ตามอัน ที่มันใส่มาเนี่ย ถ้าจำบ่ผิดนี่คือ หน้าเรียบเข้าใน สรุปแล้วก็ตัวสุดท้ายเขาก็ มันจะมีตัวที่อันปิดหูแล้วสปริงใส่นะแล้วก็ปิดหู ถ้าเป็นสปาร์กมันจะอันตัวนี้แต่บ่ยากเด็ดก็เทออกมาพอ สรุปแล้วที่เทออกมาขั้นแรกสุดนี่ ตัวนี้ มาน่าเลยถูกหวยแต่เลย มาน้อยนะ อีก่อนเนอะเดี๋ยวเตน็อตหมูนี้ออกมาเตก็ค่อยๆขันออก นะกำน้อยกำน้อยเอา ค่อยๆขันออกกำน้อยกำน้อยเอา ตัวนี้ก็เดี๋ยวถ้าพอกันว่าอันจะลองเอาสปริงของ Exciter 150 มาใส่แทนสปริงนี่ ที่ว่ามันห้อนและคลัตช์ล้านี่นะ พอแล้ว ถูกหวย เดี๋ยวถ้าเตอย่างเสร็จแล้วก็มาใส่อันนั้นแหมกำหนึ่งนะก่อย มาให้พอแหมกำหนึ่ง เกี่ยวออกมาจีนะ เพราะฉะนั้น หน้าเรียบเข้าในหน้าหยาบอยู่ข้างนอกแต่เลย แล้วก็แผ่นตัวนี้แผ่น ที่อัน มันจะตัว แผ่นกดตัวนี้จะเป็นแผ่นที่อันปิดสปริงไว้ ใส่ออกมันจะออกมาเจอันตะกี้นะ นี่เนี่ยมือเดียววัดบทถนัด ตะกี้กับจี้ก็ ขยับได้ประมาณ1 มิลนะ1 มิลกว่าๆสรุปแล้วเสียงที่ดังก๊อกก๊อกก๊อกนั่นเสียงตัวนี้ แล้วก็นี่ก็ นี่แค่มันมีห้องของมันเป็นอย่างนั้น สรุปแล้วสปริงของมันสปริงอ่อนขนาดเลยดอก เดี๋ยวไปเอาสปริงเก่าสปาร์กนมาพอมันเต่ากันก่อน อันนี้สปริงของสปาร์กนาโน รถโซ่นั่นนะ110กระดูกคนละเบอร์เลยใส่กันได้ น้อยกว่ากันนัก นี่ ก็43พอแล้วมันเหมือนกันกูอันก็43น่าจะใส่ลายได้ก็ได้43แม่นแล้ว เพราะฉะนั้นเหมือนกันหมดในก็วัดละวัดหมดกูอันเลย43อ่ะ เปิ้นว่าสปริง ข้อสปริงมันหนาเท่าใด เนี่ย2 มิลเกือบกึ่ง เดี๋ยววัดที่มันลายมันมนๆ2 มิลเกือบกึ่ง43 2 มิลเกือบกึ่งเพราะฉะนั้นสปาร์กนาโน110ตัวนี้ น้อยกว่ากันเป็นนัก สรุปแล้วจะเอาปลูกนี่รอ วันจันทร์ร้านเปิดไปซื้อสปริงของ Exciter มาใส่ ตอนนี้เอาตัวนี้กลับไปยังเก่ากัน สอดเข้าไปนะเดี๋ยวกลัวมันนั้นหลุด ตัวนี้ถ้าใส่จับลายมันนี่มันจะเข้าพอดีเลยนะ แล้วเรากดมันจะเข้าออกได้จี ถ้าเวลาเราขันน็อตขันอย่างเรียบร้อยหมดนะกดเกียร์ทางปุ่นมันจะดันน้อยเดียวนะ ถ้าดันได้ก็แสดงว่าโอเคถ้าดันบ่ได้นี่แสดงว่าเนี่ยลูกปืนทางในนี่ตกในหูตะกี้หูไหนๆกันนะเปิดมาพร้อมกันก็ได้ นี่ละนี่ละ หูนี่ละตีอันลูกปืนจะตกนะ เนี่ยถ้าเวลาเราใส่เข้าไปกดเนี่ยแสดงว่าลูกปืนมีอยู่ ถ้ากลัวว่า มันจะหลั่นจะได้ก็พออีกก็ได้ แต่ถ้ากดแล้วจมไปมันบ่เด้งออกอันนั้นนะลูก199ลูกปืนหาย ใส่เข้าไป อุ้ยแผ่นมันบ่จับเดี๋ยว ออกมาใหม่ นี่แผ่นเล็กต้องเข้าล็อกก่อนนะ ถ้าใส่นะ ก็ เอาตี เหลี่ยมเข้าในหยาบอยู่นอก อุ้ยใจ หูตัดหู เพราะอะไรอย่างต้องหูตัดหู บ่หูเฮาเตะออกมามันถึงจีละ เนี่ย มันจะกดได้จี อันนี้ก็สปริงใส่กลับไปก่อน มาหน่อยนี่ สปริงอ่อน โอ้บ่ได้สปริงอ่อนขนาดนี้ ระดับความอ่อนมัน สปาร์คของสปาร์คที่เปลี่ยนออกยังจะแข็งกว่ากันนะพอละ บิดได้ที่อิ่มได้ ในตัวนี้นะ เนี่ยบิดพอละ ความอ่อนของมัน นะสปาร์คนาโนนี่อันนี้แข็งอ่อนจะเท่ากันแต่ ยังแข็งอยู่เนี่ยบีบแบบ เนี่ยพอแล้ว แต่ของรถฟินพอแล้ว สปริงอ่อนอ่อนก็ของสปาร์คนาโน น็อตมันใส่ให้ตัดที จะใส่ไว้จีก่อน ยังบัดขันแน่นละ เดี๋ยวพวกนี้ได้สปริงมาก็ก่อยอัน เปลี่ยน แล้วไอ้ตัว ชามคาดนี่ เนี่ย มันค้อนมาแต่แรกเลย มีปัญหาแต่แรกเลยตัวนี้ ตัวนี้ถ้าค้อนนะมันจะเป็นอย่าง ถ้ามันค้อนนักๆนี่นะ เบื้องต้นที่สุดนี่คือ ตัวสเตอร์ตัวอย่างที่มันกระชากนะมันอาจจะสึกหรอเร็วกว่าปกติ อาจจะเป็นนั้นแกนนะอย่างตั้งในนั่นนะเฮาฮู้แต่สรุปแล้วคือ มันเป็นสองจังหวะถ้ากระชากนักๆนี่มีปัญหาแน่นอนเลย ใครที่บอกว่าต้องขยับเขยื้อนได้นี่กึดผิดกึดใหม่ได้เนอะ อย่างน้อยๆรถอันสปาร์คนาโนที่เฮาย่ำคาดมามันจะเป็นดี ย่ำคาดแล้วเสียงอยากจะหายหมดเลย แล้วก็เสียงซ่าซ่าซ่าเหมือนกันบางทีเฮาคิดว่าถ้ามันบ่ใช่อันตัวอันอย่างก็ บาลูกเบี้ยวนะ จะเป็นตัวนี้ หมายถึงคาดมันบ่ดีนะ เดี๋ยวจะเอาตัวอย่างให้พอ ตัวเนี้ยอะไรติดรถของอันสปาร์คนาโนกันนะ เป็นหอยแล้ว ตอนแรกเขาบอกว่าเอาไปกึ่ง แล้วระยะห่าง มันจะทำให้ใจแหงใจอย่างนักขึ้นเขาเลยตัดปัญหาเปลี่ยนยกชุดเลยเนี่ย ถ้าเวลามีเครื่องซ่าซ่าอยู่แถวนี้มันอย่างหาอย่างบ่เจอนี่นะบ่จะเสียงก๊อกก๊อกก๊อกตั้งหน้าที่เป็นอันการ ก็บ่จะเสียงอันโซลาวลิ้นนะแล้วบ่จะเสียงอันตั้งชุดวาล์วนะ ตัวเนี้ย ตอนนั้นเปลี่ยนเซตเสียงหายหมดเลย ในส่วนตัวนี้นี่เวลาเขาเข้าเกียร์ถ้ามันเป็นนักๆนะเข้าเกียร์เซตมันจะขยึกสองจังหวะ ขยับได้นักๆนี่เขาหาว่าบ่เป็นอย่างนะมันก็ บทเป็นโดยตรงเร็วๆแล้วแต่ทางอ้อมนี่คือ มันจะทำให้ สองจังหวะเซตกันนี่มัน อาจจะเป็นที่ว่าเฟืองอาจจะเป็นตัวแกนตั้งในมันจะไปเร็วกว่า ชุดมันจะเสียหายเร็วกว่าปกติ แล้วก็ไอ้ชุดเคลื่อนจี้นะเป็นกำลัง ตัวนี้เป็นกำลังตัวตามจี้นะของมันต้องดีพ่อง มันจะมีปัญหาเรื่องที่ว่าตอนเขาเปลี่ยนเกียร์ขึ้นดอย ความแหงความอย่างของมัน มันจะเป็นตัวนี้แต่ตัวนี้นี่ก็อย่างที่ว่าตะกี้นั่นนะมันต้องแน่นนะมันจะว่าขยับได้ชี้นะอันนี้นี่ถูกหวยละ เดี๋ยวพรุ่งนี้ซื้ออันสปริงมาใส่แล้วก็ก้อย จัดการทำกำหนึ่ง แล้วของที่เขา เตะออกมานี่นะน็อตนี่นะใส่ในอัน กระป๋องอันเดียวเลย แล้วก็แหมยางหนึ่งนะน็อตนี่เขาบอกว่า มันจะมีอันหนึ่งสีดำมาจี้นะ รถ QC ก็แต่มูแต่สีดำมันจะอยู่ที่นี่ ใส่จี้ไว้ก่อน น็อตเขาขันบ่แน่น ยังบ่ถึง น่าจะ 6-7 นิวตันเมตรนั่นนะตะกี้เอา เนี่ย ตัวเนี้ยมือเดียวยังขันออกเลย ขันออกยังง่ายๆเลย แต่ไอตัว อย่างก็ ประเก็นที่มาจากบริษัทนี่ประเก็นดีเนอะนี่ หักไปแล้วเดี๋ยวก็ใส่คืนไปอย่างเก่าเป็นอย่าง หัวจะได้ก็ค่อยว่ากันทำกำหนึ่ง บ่ได้ซีเรียส แต่ถ้าอย่างของสปาร์คนาโนนี่เขาใส่จับห้องมันจะเป็นอย่างนะ เพราะว่าอัน ประเก็นใหม่ มันยังบ่มีอาการอย่างเตือ ตัวนี้ก็แผ่นกรอง น้ำมันสะอาดอยู่ ต้องอย่างเตือสรุปแล้วก็จะจี้ก่อน พรุ่งนี้อันเอาตัวสปริงนี่มาเปลี่ยน แล้วก็ค่อยใส่เข้าไป อีนะ